สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ <laughs> มีข้อคิดสั้นๆมาฝากอีกแล้วนะครับ ในวันที่ทุกข์พัดเข้ามา เราอาจนึกไม่ออกหรอกว่ามันจะผ่านไปได้อย่างไร ผ่านไปได้เมื่อไหร่ เหมือนร่างกายเรานั่นแหละ ถ้ามันเป็นแผลหรือเพิ่งเป็นแผล เราไม่รู้หรอกมันจะหายไปเมื่อไหร่ แต่เรารู้ว่ามันต้องหายแน่นอน ถ้าเราเอามือไปเกาไปแกะมัน แผลนั้น มันยิ่งเจ็บ เราควรจะปล่อยวางให้เวลารักษามันไปอย่างช้าๆ เช่นเดียวกันกับแผลในใจของคนเรานั่นละ เมื่อมันเจ็บอย่าเพิ่งไปรับรู้เรื่องราวที่ทำให้ทุกข์เพิ่ม อย่าเพิ่งไปเห็นให้มันทุกข์ แต่ควรอดทนให้เวลาค่อยช่วยรักษาและเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ให้หายทุกข์ได้เร็วขึ้น สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนลองคิดดูนะครับ เรื่องบางเรื่องคิดไปก็มีแต่ทุกข์ รู้ไปก็มีแต่ทุกข์ เห็นไปก็มีแต่ทุกข์ เพราะวันนี้ใจของเรายังไม่แข็งแรง ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรก็ขอให้เขาเรียกอะไร อดทนแล้วต่อสู้และผ่านไปให้ได้นะครับ รวมทั้งตัวผมด้วย <laughs> ผมก็เหมือนกับเตือนตัวเองบอกตัวเอง แล้วก็อยากจะแนะนำความคิดหรือสิ่งที่ผมรู้ผมเห็นมาผมคิดว่ามันโอเค ผมก็อยากจะนำเสนอในสิ่งที่ผมคิดว่ามันโอเค ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคิดด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผม วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ